สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง รายงานอันดับ และผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง VNL สองพันยี่สิบห้า ประจำสัปดาห์แรกครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้เรามีข้อมูลอัปเดตที่น่าสนใจเกี่ยวกับอันดับโลก และผลงานของทีมต่างๆ มาฝากกันค่ะ
มาเริ่มกันที่อันดับโลกกันเลยครับ อันดับหนึ่งของโลกยังคงเป็นของอิตาลี ที่โชว์ฟอร์มแกร่งชนะติดต่อกันมาถึง สิบเจ็ด นัดแล้วครับ ส่วนอันดับ สอง เป็นบราซิล อันดับ สาม ตุรกี อันดับ สี่ โปแลนด์ และอันดับ ห้า ที่น่าจับตาคือญี่ปุ่นครับ
ใช่เลยค่ะ ญี่ปุ่นนี่ผลงานสุดยอดจริง ๆ ค่ะ พวกเธอชนะ สี่ นัดรวดแบบไม่เสียเซตเลยใน VNL สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์แรกนี้ค่ะ ส่วนอันดับถัดมาคืออันดับ หก จีน อันดับ เจ็ด อเมริกา อันดับ แปด เนเธอร์แลนด์ อันดับ เก้า แคนาดา และอันดับ สิบ โดมินิกันค่ะ
ใช่ครับ และที่น่าเป็นห่วงคือเซอร์เบียแชมป์โลกทีมล่าสุด ที่ตอนนี้ร่วงลงมาอยู่อันดับ สิบเอ็ด และยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลย เจ็ด นัดรวดแล้วครับ ส่วนอันดับ สิบสอง เป็นเยอรมนี สิบสาม เช็กเกีย และอันดับ สิบสี่ คือไทยของเรานี่เองครับ
ใช่ค่ะ ทีมไทยเราแพ้มา หก นัด ก่อนที่จะมาเก็บชัยชนะได้ในนัดที่ เจ็ด ทำให้ตอนนี้เรามี ร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดสอง แต้ม แต่ก็ต้องลุ้นกันหน่อยค่ะ เพราะเรานำยูเครนในอันดับ สิบห้า เพียงแค่ สองจุดหก แต้มเท่านั้นเอง โอกาสที่จะถูกแซงก็มีสูงเลยทีเดียวค่ะ